ตกไปไหม ใครชมผมปะคะ นี่สั่งแข่งกัน
สวัสดีค่ะคุณใบเฟิร์น
สวัสดีค่ะ สวัสดี Vogue Thailand ค่ะ
วันนี้ขอตามติดชีวิตคุณใบเฟิร์น1วันนะคะ
ได้เลยค่ะ
ก่อนอื่นเดี๋ยวเรามาอัปเดตชีวิตกันก่อนเนาะ เพราะว่าวันนี้ค่ะ Vogue เตรียมคำถามที่จะมารู้จักคุณใบเฟิร์นมากขึ้นนะคะ
ได้ค่ะ พร้อมมากเลย
โอเคคำถามแรกนะคะ ตอนนี้มีงานอะไรบ้างที่ทำอยู่
ตอนนี้ค่ะมีละครกำลัง on air ค่ะ ใบไม้ที่ปลิดปลิวค่ะ แล้วก็ Secret Garden ทางช่อง True ก็ยัง on air อยู่ และที่กำลังใกล้ๆนี้คือเจ้าหญิงเม็ดทรายค่ะ
ต้องบอกว่าตอนนี้ละครเพิ่ง on air มาแบบกระแสแรงมาก คุณใบเฟิร์นช่วยเล่าหน่อยได้ไหมคะว่าแบบบทบาทนี้มันพิเศษยังไง
ใบไม้ที่ปลิดปลิวก็เป็นเรื่องอีกเรื่องหนึ่งที่เฟิร์นเครียดมากๆค่ะ ในเรื่องก็รับบทเป็นแบบสาวประเภท2แล้วก็กลับมาเพราะว่าความรักกับความแค้นอะไรเงี้ยก็เป็นเรื่องที่แบบค่อนข้างดราม่าเข้มข้นจัดมาก
เป็นเพศที่สองเนี่ยมันยากขนาดไหนคะ
มันก็จะมีแบบเฟิร์นก็จะติดใช้เสียงใหญ่ เพราะว่าแบบบางทีในเรื่องเนี้ยเราต้องกดเสียงให้ต่ำให้เหมือนเสียงผู้ชายเวลาพูดเฟิร์นก็จะแบบค่ะอะไรเงี้ยแล้วเวลาไปพากย์เสียงลงเสียงทุกคนจะตกใจกับเสียงเฟิร์นว่าเสียงเฟิร์นต่ำอะไรเงี้ยแล้วก็จะมีวิธีเดินวิธีหนีบตัวให้รู้สึกว่าเราเป็นคนตัวเล็กหน่อยนึงอะไรเงี้ย
ก็ความยากไปอีกแบบเนาะ
ใช่
ค่ะโอเคแล้วถ้าให้มองคุณใบเฟิร์นจริงๆอะคิดว่าตัวเองเป็นคนนิสัยยังไงคะ
เฟิร์นเป็นคน sensitive อย่างแรกที่ชัดที่สุดเลยคือเป็นคนแบบคิดมากแล้วก็ sensitive แต่แบบจริงเป็นคนสนุกสนานเฮฮาแล้วก็ไม่ได้ซับซ้อนแต่ว่าเป็นคนขี้กังวล panic ขี้แงอะไรเงี้ยค่ะส่วนใหญ่
สถานที่ไหนที่คิดว่าไปแล้วต้องแบบเจอใบเฟิร์นแน่ๆ
กองถ่ายค่ะ <laughs> อยู่ตลอดค่ะเพราะวันนี้คือเกือบจะ24ชั่วโมงแล้วหนูอยู่กองล้วนเลยค่ะ
ค่ะ แล้วส่วนตัวค่ะเป็นคนชอบแต่งตัวสไตล์ไหนคะ
คือถ้าวันธรรมดาเป็นคนแต่งตัวง่ายๆมากสบายๆแต่ว่าช่วงนี้คือถ้าออกงานก็จะชอบ glam หน่อยแต่ก็เหอะความแบบ rose gold อะไรเงี้ยช่วงนี้กำลังอินกับสีชมพู
อ๋อสีของความอ่อนหวานของความพรีเมีย่ม
ใช ถูกต้องพรีเมียมมากค่ะ
แล้วมาถึงเรื่องการดูแลตัวเองค่ะปกติแล้วให้ความสำคัญกับเรื่องนี้มากแค่ไหนไหมคะ
เฟิร์นเป็นคนดูแลตัวเองนะคะเพราะว่าอย่างเวลาเราทำงานอย่างเงี้ยเราใช้ร่างกายเราเป็นอุปกรณ์ในการทำงานเราก็ต้องดูแลตัวเองเป็นพิเศษค่ะ
อันนี้ก็ดูแลตัวเองด้วยใช่ไหมคะของ
ใช่ค่ะกินแต่ของที่มีประโยชน์ค่ะบางอย่างก็มีประโยชน์ทางใจนะคะ
เต็มโต๊ะเลยของที่มีประโยชน์
เต็มกินเล็กๆน้อยๆค่ะค่าเวลา
แล้วถ้าให้ใบเฟิร์นพา Vogue ไปช้อปปิ้งค่ะจะพาไปที่ไหนเป็นที่แรกเลยคะ
เหมาะมากนะคะบอกเลยที่ที่เฟิร์นช้อปปิ้งประจำก็คือ Tops Supermarket ค่ะ
ผักผลไม้เนี่ยได้กินอะไรบ้างไหมคะ
ที่ซื้อบ่อยจะเป็นเชอร์รี่ค่ะ แล้วก็มีอะโวคาโด มันจะมีช่วงที่แบบไม่ได้ออกกองคนจะกินประจำค่ะ เป็นมื้อเช้า คนชอบแบบปอกแล้วก็เอ๊ะหลบไฟไหมปอกแล้วก็ใส่น้ำผึ้งหน่อยนึง
เคล็ดลับการดูแลสุขภาพเนี่ยค่ะเป็นยังไงบ้าง
กินของที่มีประโยชน์ค่ะ แล้วก็ทานน้ำเปล่าเยอะๆ ถ้ามีเวลาก็จะนอนให้พอ เพราะช่วงนี้ออกกองตลอดเลย
แล้วนอกจากเรื่องการดูแลสุขภาพแล้วค่ะคุณใบเฟิร์นดูแลอะไรอีกไหมคะ
แน่นอนเลยว่าต้องเป็นผมค่ะ เพราะว่าสำคัญมากอ่ะคนใช้ทุกวันทั้งสระทั้งไดร์ต้องม้วนทุกอย่างเลย นี่พาไปดู ถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้ว นี่วูด Pantene ของเรานะคะ PANTENEmiracles ค่ะ ให้ผมคุณเนี่ยนุ่มรื่นเหมือนไหมแคชเมียร์เลยค่ะ
แสดงว่านี่คือเคล็ดลับที่คุณใบเฟิร์นบอกใช่ไหมคะ
ใช่ เพราะว่าเฟิร์นต้องทำผมทุกวันไงเนี่ยแหละ ทีเด็ดเลย พูดเลยว่าซีรีส์เนี้ยนะพรีเมียมที่สุดของ Pantene เลยค่ะ
แล้วซีรีส์ทั้งหมดนี้มันมีกี่ตัวคะ
มี 7 ตัวค่ะ เริ่มแนะนำกันเลย นี่แชมพูมี 2 สูตรชอบมากๆ ใบชอบสีชมพูค่ะกลิ่นหอมมากทุกคนต้องลองนะคะ แล้วก็มาที่นี่ Pantene Duo Active Serum เขาพิเศษตรงที่ว่าเขาแยกน้ำนมกับ oil เนี่ยออกจากกันด้วยค่ะ นี่รู้ไหมว่าเขาเป็นทรีทเมนต์อันดับ1ของญี่ปุ่นเลยนะคะ แล้วก็มาเป็นนี่เขามีเป็นสเปรย์ด้วยนะคะ คือจริงๆ ซีรีส์นี้ทั้งหมดต้องมีอะมาต่อด้วย Overnight Milk สระกับครีมนวดมันไม่พอค่ะ ใช้อันนี้ก่อนนอน ตื่นมาก็คือไหมแคชเมียร์ค่ะ
แล้วซีรีส์นี้ทั้งหมดมันเด่นตรงไหนบ้างคะ
ซีรีส์ทั้งหมดนี้นะคะ เขามีนวัตกรรมที่ชื่อว่า Lipo Shot ที่ถูกพัฒนามากว่า 15 ปีเลยนะคะ Lipo Shot นะคะ ช่วยบำรุงผมที่แห้งเสียรุนแรงเนี่ยโดยเฉพาะเลยค่ะ
แล้วตัวไหนเนี่ยค่ะที่คุณใบเฟิร์นเนี่ยชอบมากที่สุดแล้วก็แบบเป็นไฮไลท์ที่แบบต้องบอกต่อจริงๆถ้าเราขอตามคุณใบเฟิร์นไปดูได้ไหมคะว่าใช้ยังไง
ได้ เดี๋ยวเฟิร์นพาไปดูเทคนิคการใช้ของเฟิร์นค่ะ เข้ามาเลยค่ะ
งั้นถามต่อเลยดีกว่าว่าสิ่งใดในร่างกายที่คุณใบเฟิร์นชอบที่สุดเลยคะ
ชอบที่สุดเป็นผมค่ะเฟิร์นชอบไว้ผมยาวๆ เพราะว่าเราจะทำงานทำอะไรเงี้ยมันเปลี่ยนลุคได้ง่ายดี แต่ยาวต้องสุขภาพดีด้วยนะคะ
โอเคงั้นเดี๋ยวให้คุณใบเฟิร์นไปเตรียมตัวสำหรับงานตอนเย็นและเดี๋ยวเรากลับมาถามคำถามสุด Exclusive อีก4คำถามกันค่ะ
ได้เลยค่ะ นี่เราก็ลูบไปบนเส้นผมได้เลยนะคะ กลิ่นหอมมาก ตัวนี้ต้องใช้นะคะ เพราะว่าแค่แชมพูกับครีมนวดอย่างเดียวมันไม่พอใช่ไหมคะ จะทำให้ล็อกความชุ่มชื้นไว้กับเส้นผมค่ะ ผมนุ่มลื่นเหมือนไหมแคชเมียร์ เหมือนปาฏิหาริย์เลยค่ะ
เดี๋ยวขออนุญาตถามระหว่างแต่งหน้ากันเลยนะคะ ถ้ามองตัวเองในอีก10 ปีข้างหน้าคิดว่าจะทำอะไรอยู่คะ
อีก10 ปีเหรอคะโหคิดไม่ออกเลยอะไม่เคยมองตัวเองไกลขนาดนั้น แต่ว่าถ้าถามว่าตัวเองชอบอะไรก็ชอบงานที่ทำทุกวันนี้ 10 ปีข้างหน้าก็คงยังวนเวียนอยู่กับเบื้องหน้าเบื้องหลัง แล้วก็สิ่งที่เรารักที่จะทำเนี่ยแหละค่ะ
ขอนิยาม3คำให้กับชีวิตตัวเองตอนนี้ค่ะ
อุ้ยเขกกะโหลก เขกกะโหลกไม่นับนะคะ เป็นแปลกใหม่ สนุกสนาน แล้วก็มีความสุขแล้วกันค่ะ
คำถามต่อไปน่าจะมีหนุ่มๆหลายคนแอบรออยู่แล้วนะคะ สเปคของใบเฟิร์นเป็นแบบไหนคะ
เฟิร์นเป็นคนไม่มีสเปคเลยอะถ้าเกิดว่าเลือกได้นะก็อยากได้คนแบบคนจริงใจคนดีอะไรเงี้ยอบอุ่นนะคะ
มาถึงคำถามสุดท้ายแล้วนะคะ คิดว่าการเมืองตอนนี้ประเทศไทยเป็นยังไงบ้างคะ เราเล่นค่ะ ให้คุณใบเฟิร์นฝากอะไรก็ได้เกี่ยวกับสาวๆชาว Vogue ค่ะ
ฝากนี่เลยค่ะ ฝาก Pantene เซตนี้ทั้งเซตนะคะเฟิร์นอยากให้แฟนๆ Vogue เนี่ยผมนุ่มสลวยสวยดุจไหมแคชเมียร์กันทุกคนนะคะ อย่าลืมหาซื้อกันได้ที่ท็อปแล้วก็วสันต์ค่ะ นี่สั่งแข่งกัน
วันนี้ขอบคุณคุณใบเฟิร์นมากนะคะ มาอยู่กับเราแบบ Exclusive ทั้งวันเลย
สบายมากเลยค่ะ แต่ว่าวันนี้เฟิร์นต้องขอตัวแล้วนะคะ เพราะว่ามีงานต่อ ไว้โอกาสหน้าเจอกันใหม่นะคะ แฟนๆ Vogue